สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ เอาอาหารน้องม้ามาให้อาใหญ่นะ
จ้า
อาใหญ่เอาไปอันนี้จะเป็นแคลเซียมนะ
โอ้แคลเซียมแคลเซียม
แคลเซียม แล้วก็นี่เป็นอาหารไอ้ช็อกโกแลต
มีแต่
นะ
ผิวหนังอันนี้ผิวหนัง
ของน้องฟ้า น้องฟ้าเอ้ยให้เปรี้ยวแหละแต่ว่าเปรี้ยวมันไม่กินเปรี้ยวกับขาวมันไม่กิน
กูเสนอหน้าแน่
ไอ
นุ่นตุ๊กแกเสนอหน้าหน่อยไว้
แต่แกอยากเสนอนะ
ง่าย
เอาขอบคุณน้องฟ้าหน่อย
ขอบคุณนะคะน้องฟ้าพอดีเลย
น้องฟ้า ขอ
หมาแต่ละตัวก็มีแต่
ให้ น้อง
ไอ้
เดี๋ยว
ฟ้า
แก่ๆทั้งนั้น
ให้ไงว่าสวว่าก่อนอย่าว่าสวนกัน
มีแต่หมาแก่ๆพอดีได้แคลเซียมบำรุงเขาชอบกินค่ะน้องฟ้าตัวนี้นะคะ
ก็
น้อง
น้อง
อวยพรแม่เขาไม่สบาย
อ๋อ
เดินไม่ค่อยคล่อง
เดินไม่ค่อยคล่องขอให้คุณแม่เดินสะดวกสบายกว่าเดิมนะคะขอให้หายขอให้แข็งแรงเหมือนอันที่ให้อาหารแคลเซียมนี้นะคะ
ไง เดี๋ยวลุงจะ ใช้คาถาดี
ให้กระดูกข้อเท้าเดินดีๆเดินแข็งแรงจะได้มาเยี่ยม
เออ
เจ้าขาวแกชอบขาว
เออเหรอ
โอเค
จ้าขอบคุณนะคุณค่ะ
เอาเดี๋ยว
อีกแล้วครับแกอยากเบ้า
อ่าน
อวยพรน้องฟ้า
น้องฟ้า ลุง ให้แม่น้องฟ้านี่เดินคล่องแคล่ว
ลุงติดอ่าง
พุทธังรักษาธรรมังรักษาเทวดารักษา พระแม่ธรณีรักษา ทุกสิ่งทุกอย่างปัดเป่า ขอให้ หาย
ก็ให้น้องฟ้าร่ำรวยด้วย
หายเจ็บ หายไข้
ให้น้องฟ้าร่ำรวยด้วยทำงานก็ให้กิจการเจริญก้าวหน้า
เดินทางก็ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกสิ่งทุกอย่าง ลุงกุ๊กแก
ลุงกุ๊กแก <laughs> ลุงตับแต้
<laughs> ลุงกุ๊กแกคนนี้
ไม่ลุงกับแก้เหรอ โอเคครับผมขอบคุณมาก
นะฮะ
สวัสดีครับผม
ครับผม
TC Channel นะครับ วันนี้ทำกับข้าวให้น้องๆครับผม โอ้เด็กๆกินอะไรเอ่ยโอ้ยพี่นมเปรี้ยวพี่นมเปรี้ยวได้กินปลาอีกแล้วนะครับโอ้โห ปลาหวานนะครับ ปลาหวานทอดนะครับผม คลุกข้าวกับคลุกอาหารเม็ดให้กับน้องๆนะครับผม นี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่น้องๆจะชอบมากเลย อะไรที่เกี่ยวข้องกับปลานี่น้องๆก็จะชอบมากเลยอ่ะโอ้โหหนูดี หนูดี ไม่ต้องห่วงกินหรอกลูก เต็มไม่มายุ่งหรอก กลัวเต็มมาแย่ง เต็มว่าไงลูก เต็มก็กินแล้วเต็มก็กินแต่เช้าเลยนะครับผม ของเจ้าบุญเต็มนี่ครับของเจ้าบุญเต็ม ต้องขอขอบคุณ น้องฟ้านะครับผมน้องฟ้าส่งอาหารเม็ดมาให้น้องๆกันแล้วนะ ขอบคุณน้องฟ้ามากเลยนะ น้องฟ้าส่งอาหารเม็ดมาให้นะครับ ทั้งอาหารเม็ดทั้งอาหาร ที่เป็น ปลาหวานนะครับผมและปลาเส้นด้วยเนาะ ก็น้องๆก็ได้กินกันอร่อยอร่อยกันแต่มื้อเช้าเลยนะ เมื่อเช้านี้พ่อต่อก็เลยเอา ปลาเส้นนะมาให้เด็กๆกินอุ่น รองท้องไปก่อนเนาะเป็นคล้ายๆกับเป็นออเดิร์ฟเนาะให้น้องๆได้กินเล่นกันก่อนเนาะ ก่อนที่น้องๆจะได้กินอาหาร ข้าวมื้อเช้านะ น้องเปรี้ยวก็ได้กินแล้วนะครับขอบคุณน้องฟ้ามากเลยนะครับผม ที่ส่ง อาหารของน้องๆมาให้นะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารไม่ว่าจะเป็น ยาหยอดเห็บหมัดนะฮะแล้วก็รวมทั้งข้าวสารด้วยเนาะ ข้าวสารด้วยนะข้าวสารแล้วก็ขนมปัง ของพ่อต่อด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะครับผม ขอบคุณน้องฟ้ามากเลยนะครับที่ดูแลน้องๆ เนี่ย ขาวก็กินเก่งมากเลยนะ ขาวก็จะชอบมากเลยพี่น้ำเปียกก็จะชอบเหมือนกันนะครับผม เขาจะชอบเมนูที่เกี่ยวข้องกับปลามากเลยนะ โดยเฉพาะพี่น้ำเปรี้ยวนี่โอ้โหพี่น้ำเปรี้ยวไปกินของพี่น้ำเปรี้ยวนั่น น้ำกินของพี่น้ำเปรี้ยวของพี่น้ำเปรี้ยวก็มีลูก กินน้ำนะครับผมกินข้าวไปแล้วก็กินน้ำนะ เจ้าหนูดีก็แค่กินไปเรื่อยนะครับผม หนูดีอร่อยไหมลูก ดีอร่อยค่ะพ่อค่ะทำให้หนูกินอีกนะ โอ้ยไม่ต้องไปมองดู บุญเต็มหรอกลูกบุญเต็มเขาไม่มายุ่งหรอก มันบุญเต็มผิงไฟนะครับผม บุญเต็มหนาว เต็มเอ้ยเต็มหนาวเลยลูก เต็มหนาวครับ เต็มหนาวครับพ่อเต็มก็เลยมานอนข้างๆกับเตาไฟนะ พ่อต่อเพิ่ง ทอดปลาเสร็จนะก็ยังคงมีไฟอยู่ น้องเขาก็มานอนอยู่ข้างๆเตานะ เด็กๆก็ได้กินอาหาร ในช่วงเช้านะเมนู จานโปรดนะครับ ปลาหวานทอดคลุกกับข้าวแล้วก็อาหารเม็ดด้วยนะครับผม เป็นเมนูเด็ด อีกเมนูหนึ่งที่น้องๆชอบกินกัน นะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับปลาน้องๆจะชอบมากเลยโดยเฉพาะนมเปรี้ยวนะ ขาดปลาไม่ได้ขาดปลาขาดไก่ไม่ได้เลยนะนมเปรี้ยว ก้มหน้าก้มตากินอย่างเดียวเลยเปรี้ยวเอ้ยอร่อยไหมลูก อร่อยค่ะพ่องำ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 เอาอย่าไปแย่งของพี่หนูดีสิลูกอย่าไปแย่ง อย่าไปแย่งกันอย่าไปโกงหนูดีลูกไปกินของเปรี้ยวเลย ไปกินของเปรี้ยวหนึ่งอันนี้ของหนูดีลูก โอ้โหอยากจะไปกินของหนูดี ของตัวเองกินปลาจะหมดแล้วจะไปกินของหนูดีไปดมตูดหนูดี เปรี้ยว พ่อครับพ่อครับมาทางนี้ลูกเปรี้ยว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 ไม่เอา มานี่มากินของเปรี้ยวนี่ลูก นั่นๆเดี๋ยวหนูดีไปกินของเปรี้ยวนั่นน่ะ ดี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  ไปกินของพี่เปรี้ยวไป เปรี้ยวโอ้โหมานั่งจับเจ้าอะไรอยู่นี่ ฮะ มานั่งอะไรอยู่นี่ลูก โอ้โห พี่น้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวหล่อนะครับผม หล่อไหมครับ เจ้าเต็มก็นั่งอยู่ตรงเก้าอี้พ่อนะครับผม น้องเปรี้ยวนะครับพ่อครับ โอ้ผมหูตั้งด้วยนะครับผมหูตั้งเพื่อนหมาบาเซนจิเลยนะครับมี FC เขาบอกว่าผมหล่อเหมือนหมาบาเซนจินะครับ เป็นหมาสุนัขหมาโบราณนะครับ หมาบาเซนจิจะหูตั้งนะครับผม โอ้โหหน้าย่นอีกต่างหากนะครับผมเกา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 คัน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  พอครับพอครับ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วไปนอนไปลูกไป เดี๋ยวไปเพิ่งนอนนะออกกำลังกายก่อนนะ ออกกำลังกายก่อนลูก เดี๋ยวพ่อปล่อยให้ไปวิ่ง ปล่อยให้ไปวิ่งเล่นก่อน ให้น้องๆได้ไปวิ่งเล่นได้ออกกำลังกายก่อนเนาะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเป็นกรดไหลย้อนนะน้ำเปรี้ยวก็จะเป็นกรดไหลย้อนนะ ถ้ากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายก็จะ อ้วกนะ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจกับเจ้าน้องเปรี้ยวนะครับเจ้าหนูดีนะก็เจ้าบุญเต็ม บุญเต็มเอ้ยขอบคุณ พี่หมูพี่ฟ้านะครับ ขอบคุณพี่ฟ้านะครับที่ส่งอาหารบุญเต็มมาให้ด้วยนะครับ ส่งปลอกคอมาให้ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ฟ้านะคะ พี่ฟ้าดูแลน้องๆดีมากเลยส่งมาให้ทุกเดือนเลยนะส่งอาหารน้องมาให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับผม ขอบคุณพี่ฟ้าครับ น้องเปรี้ยวเหม่ออะไรลูก คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับผม